ก็เรียกความฝันนั่นวะ
โอ้เลขฝันนี่ตีพ่ออันเลขที่ว่าบ่ทันสิเอาให้ปล่อยให้โค้งสุดท้าย
อ๋อครับผมเนาะ
แม่น
โอ้ครับผมอืม
มาสวัสดีพี่น้องเนาะ
อืมครับผมอืม
อ่ามาติดตามพ่อดาบเซียนระยองด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
อ้าวเอามาแล้วมาแล้วใครที่รอครับผมเนาะ
เออ
อ่าฟันมือนี่ละพี่น้องฟันมือนี่สำหรับพ่อดาบเซียนระยองพี่น้องเนาะเขากำลังตั้งกล้องชูดอกหูจักหน่อยพี่น้องเนาะ
ครับอืม ครับ
เอามาฟังน้ำกัน
เออ
อ่าฟังไปยาวๆเลยสำหรับ
กุมารกุมารกับพ่อใหญ่เซ่พ่อพ่อใหญ่จันเถียงกัน
โอ้
ในความฝันเด้
ครับ
อืม
เลขหางเดียวแต่ว่าเพิ่นให้ผู้หนึงบอกให้กลับพร้อมนะ
เออ
ผู้หนึงบอกไม่ให้กลับ
อืม
โอ้
อืม
แต่ว่าแต่ว่างวดเบิ่งหันนั่นมันบ่ออกเด้อพี่น้องงวดเบิ่งหันมันบ่ออกมัน
ครับ อัน
เพิ่นให้เพิ่นให้หกหกสามมันออกหกสอง
โอ
อื้
ครับผมอืมคืออันกุมารทองกับอันพ่อใหญ่เซ่
ม
พ่อใหญ่เซ่พ่อใหญ่จันมีมี
โอ้ครับเพิ่นเพิ่นเถียงกันเออ
กุมารแล้วไปกุมารแล้วไปเถียงเพิ่น
โอ้
อืม
อืม
กุมารไปเถียงเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เถียงแล้วเพิ่นก็ว่าตัวนี้ละเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
อืม
ตัวนี้ละ
เออ
บางหันมันมันว่าอันว่าสิบางหันพ่อใหญ่จันไอ้พ่อใหญ่จันเราบ่ให้เรายิ้มเด้แต่ว่าพ่อใหญ่เซ่เราให้
โอ
อื้
ครับอืม
ม
พ่อใหญ่เซ่เราให้หกสาม
อืม
มาก็มากับเขามากดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องอาจจะด้วย
ครับ ครับผมอืม
งานทั้งช่องผู้แสดงว่าหลายช่องเด้เนาะ
ครับผมอืมมานำกันหลายอยู่แต่ว่ามีคนสองคนพอ
ธรรมดาแหละ
เออ
ครับ
มาติดตามพี่น้องจับประเด็นเดี๋ยวถ้ามาใหม่พี่น้องเนาะมาติดตามตัวเลขกระห้างพ่อดาบเซียนระยอง
ครับ
เนาะ
อืม
พ่อเริ่มต้นประมวลเลยอ่าสามตัวซองละแสนแล้วก็สองตัวแล้วก็เลขความฝันของคุณพ่อเนาะถือว่าเป็นสรุปพ่อ
ก็จำบ่ได้แล้ว
โอ้
ต้องเปิดเบิ่งอยู่ในสคริปต์พุ่นละ
โอ
เออ้
เอาพี่น้องกระดาษคอยกับว่าได้มาได้บาทนี้เริ่มมือนี้ออกนอกสนาม
เออ เออ
ยินแต่ว่าสี่เจ็ดบ่สี่เจ็ดสี่เก้าอ่ามันตรงกันคัก
จังวะอืม
สี่เจ็ดสี่เก้า
เดี๋ยวสิไปเอากระดาษมาเบิ่งก่อนอืม
อ่า เนาะพร้อมแล้วบาทนี้พี่น้อง
อ่าครับผมวางหัน
อ่า
เออ
อ่า
ชุดละหก
สูตรออกหูจักหน่อย
เออ
อ่า
ย่านตั้งไล่สดบ่ได้
อ่าอ่ามันว่า
ก็เลยพากันปรับกล้องกัน
ว่าจังหวะจะจังหวะจังหวะว่างมาทมจังหวะผู้ดี
ครับผมอืม
อ่าอ่า อืม อ๋อชุดอ่าซ่องอุดรนี่เนาะพ่อเนาะชุดซ่องอุดร ศูนย์เจ็ดสาม
เออ
ศูนย์เก้าสาม
อืม
แม่น
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าสามได้พี่น้องชุดสามตัว
ครับ มื้อนี้เห็นว่าเป็น ฟันธงเลยเนาะพ่อเนาะ โค้งสุดท้ายเลยมื้อนี้
ก็ ก็ฟันธงคือเก่าว่าน่ะเลขมันยังยังคือเก่าว่าน่ะแต่ว่าสิให้สิให้เลขความฝัน
โอ้ครับมื้อนี้สิเป็นเลขความฝันประกอบไปน้ำอีก
เออ หางเดียวมันเถียงกันน่ะ
โอ
ครับผมอื้ มเอาอันนี้เฮากะอ่าย้ำมาว่าตั้งแต่อ่าพ่อปล่อยมานี่ อืมย่าน เอฟ ซี ลืมเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
อืม อ่า วิ่ง ศูนย์เจ็ดบนนะครับเนาะ อ่าอันนี้เป็นเป็นซ่องละแสนเนาะพ่อเนาะ
อ่าซองละแสนครับ
อ่ามีศูนย์เจ็ด
หวยมาจากวัดบันดุงหวยมาจากวัดวัดวัดบันดุงวัดวัดมันเนี้ย
ครับผมอ่า
อ่า
วัดขอท่ายกเพิ่น สูงมาประมูลซองให้
ครับ ศูนย์เจ็ดสามคือสามตัวกับศูนย์เก้าสาม อ่าสามตัวเลขสามตัวมีอยู่สองหางนะครับเด้อเป็นชุด ซองละหนึ่งแสนบานนี้ซองละ เจ็ดหมื่นนี่เป็นล่างไหมพ่อ
ซองละเจ็ดหมื่นกับเป็นล่างซองละห้าหมื่นกับเป็นล่างมันมาแลนมาแลนมาส้นกันคือกัน
โอ้ครับผม
แล้วเราซองละเจ็ดหมื่นของอ่า มันก็มันจำบ่ได้ตัวนั้นน่ะแต่ว่าที่แน่ๆมันก็
อืม
มันอยู่ในคลิปมันน่ะ
ครับผมมีสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะพ่อ
อันนั้นมันอ่า ซองห้าหมื่นนี่น่ะนะ
สองหาหมื่นบ่พ่อ
เออ
โอ้ อืม
ไอ้ซองไอ้ ซองละเจ็ดหมื่นมันบ่มีห้าห้าเจ็ดห้า เจ็ดแปดเด้
โอ้มันมีแต่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่บ่
แม่น
สี่
อืม
สี่เจ็ดสี่เก้า
เออมันมันไปนำพวกนั้นนะ
เจ็ดเจ็ด
โอ้ครับผมอืม
อ่า
เออแต่ว่ามันก็ ก็ที่มันมันบ่เห็นข้อมูลกันที่เว้าเพราะก็กลัวเว้าผิดนะ
อ่าอ่า
โอ
เอาไปเบิ่งเอาน้ำคลิปเก่าก็ได้กันเนาะพี่น้องเนาะ
้ อืมกลับไปเมืองคลิปเก่า
เออให้เบิ่งเบิ่งน้ำคลิปเก่าเอาพี่น้องกันติดใจอ่ะ
ครับ อืม
แล้วที่แน่ๆล่ะ คิดว่า บ่พลาดดอกพี่น้อง
ครับ อืม
ซื้อยังไงก็ได้ขอให้เลขติดเจ็ด
โอ้ อ่า
ซื้อยังไงก็ได้ขอให้ติดเจ็ด
นะ
เอาสำหรับความฝันพี่น้องพ่อฝันว่าจังไหนก่อนครับ
ครับ อืม
ความฝันเนี่ย ผ่านไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง
อืม
อ่า
เพิ่นมา มามามาถามบอกถามข่าวแต่ว่า
อืม
กุมารน้อย ทั้งหาเพิ่น
อืม
ขึ้นรถมาตู้มานำเด้อพี่น้องงานนี่
โอ
โอ้
้
หมด
อืม
ก็เลยว่าบักลาเจ้าเป็นเด็กน้อยที่มาเถียงผู้ใหญ่เฮ็ดหยังนั่งฟังเพิ่นก็ตัวว้าย
อ่า
เออ
ว่า
อืม
บ่ตรงกันนี่แหล้วก็เพิ่นน้อยๆว่าเนาะ
เออ
ถือใจบ่ถือใจกับ เขามากดไลค์กด แชร์เด้อพี่น้อง
อืม
ครับผม
พูด โอ้ยคือสิบ่เว้าไว้แท้
เนะ
ถึงพันแล้ววะ
มันยังบ่ทันได้ฮอดแล้วพ่อ
โอ้รุ่น
เกิดเข้ามาแล้วก่อน
รุ่นเมื่อนี้รุ่นหลาย
ครับผมรุ่นไล่หมดนี่
รุ่น รุ่นว่าจะขึ้นไล่สดได้บ่
อืม
เนาะก็เลยยากจักหน่อยพี่น้อง
ช่วงเที่ยงนี่ช่วงเที่ยงคนว่างอยู่ดอกช่วงนี้
ครับผม
อ๋อ
กินข้าวมาหลายอยู่ดอก นั่นกินข้าวกับฟังไปน้ำเด้อพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง ชุดสามตัวเนาะ อ่าพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนี่สองสองชุดศูนย์เจ็ดสาม
ครับ
ศูนย์เก้าสามอย่าลืมตัดเอา
บ่ออกบ่รู้แต่ว่า ความฝันนี่เป็นจริง
ครับ
พ่อใหญ่เซ่ พ่อใหญ่จันไม่ใหญ่ไม่มี เพิ่นก็มาถามความสุขๆล่ะ
ครับ
โอ้
เราซุมื้อก็ เมื่อคืนก็คุยกับกับเพิ่นอยู่
คือพ่อไปนอนอยู่พุ่นนอนอยู่สวนพุ่น
ครับผมเดี๋ยวนี้ก็อยู่สวนครับ
บาดนี้ตาเซ่ตาจันนี่
อืม
เพิ่นไปหาไปเยี่ยมไปยาม
ครับ
โอ้
เกิดเป็นรูปเพิ่นลูกเทียนเพิ่นสมัยพุ่นนี้สมัยเขาอันทุบ อ่าศาลเล่าเรามา แข่งฝนมาบ้านคุณพ่ออยู่จังหวัดระยองนี่สมัยนั้นเพิ่นให้
อืม โอ้
โอ
ครับผม
เลขหยังล่ะให้เลข้อ่า เจ็ดเจ็ดแปดสองสมัยสามตัวแตกอ่ะ
โอ้ครับอืม
โอ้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 
ได้ร่วม
คุ้นเคยกันอยู่
เออได้ร่วมไปสร้าง ให้เพิ่นหกหมื่นบาทนะ
โอ
ครับผมครั้บผม
ครับ
ที่แรกว่าสิสร้างอยู่ที่แล้ว บาททั้ง
อืม
ทั้ง กลุ่มใหญ่ก็เจ้า ยูทูบก็เจ้า เช็ดทุนกันร่วมน้ำก็เจ้าไปเลยตัว
โอ
ครับอื้ ม
เอาเอาบาดนี้โอ้โอ้
มียากซ่ายัง
ครับ
โอ้ที่ไปที่มาพี่น้อง
อ่าครับ
ครับ
แต่พ่อปู่เพิ่นไปเข้าฝันแล้วแม่เนาะ
อืม เออ
อืม
อืม
เฮ็ดหัวเฮ็ดห้องให้เพิ่นอยู่ตัวนี้
ครับ
หกหมื่นบาทแล้วพี่น้อง
อืมอืมอืม
อืม
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยล่ะพ่อ
หกหมื่น หกหมื่นก็ เลขสามตัวก็ได้พี่น้องถึงถึงสมัยนั้นเนาะ
อืมครับผม
โอ้ถูกสามตัว
สามตัวมันก็สิน้อยล้านเนาะพี่น้องสมัยนั้น
แตะเพิ่นดังๆอยู่หุ่นติพ่อ
เออ กินกังมากอัดเลยแหละยากใช่ไหม
อืม ครับอืม
<laughs> เออ
ถือบ่ถือบ่รู้แล้วเพราะแต่ว่าได้ซื้อก่อน
เออ
เออ
เออ อันนี้
แต่เราก็สามตัวตรงกันเนาะสมัยนั้น
ครับผม วันนี้เพิ่นเถียงกันว่าอย่างไรพ่อ
บาดนี้
นะ เอาเข้าเรื่องแล้วพี่น้อง
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เซ่เล่าสิเว้าขึ้นเล่าบาดพ่อใหญ่จันทร์วัดบ่ต้อง เจ้าเว้าเจ้าบอกเล่าแล้วงวดเมื่องานน่ะหกสามมันออกหกสอง
อ่า
เออ
เรายุติก่อนหัว
โอ
เออ้
อ่า
อืม
บาดนี้กุมารน้อยของข่อยนั่น ปีนลงจากรถตู้ มา แม่นบ่มันมันคือเลขผมบ่เพิ่นว่า
เออ
เออ ผมบอกกันนั่นน่ะ
อืม
ในความฝันเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่า
อ่านี่ เป็นความเชื่อ ฝ่ายบุคคลเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
ก็ บ่ฟ้าบ่มากอะ สูเป็นเด็กน้อยให้กูบอกก่อนเนาะ
เออ
อ่า
กูเป็นผู้ใหญ่กูกูต้องเว้า
ครับ
พออาจารย์น่ะ บัดเว้าคืนนั่นเว้าพร้อมมันกับกับไม่ใช่มี
อืม
นั่นคือ เจ็ดแปดเด้อพี่น้อง
โอ้
บาดนี่ กูมันกูมันน้อยของข่อยนั่น บ่พอใจแล้วพี่น้อง
เออ
อ่า
บ่พอใจ เพิ่นเถียงครับ พ่ออาจารย์นั่นแหละ กุมารน้อยของของผมบอกให้ แปดเจ็ดเด้อพี่น้อง
เออ
นี่ครั้งเดียวนะแต่ว่าเพิ่นเถียงกัน
เออผู้หนึ่งบอกตั้งตัวหนึ่งผู้บอกตัวหนึ่งแต่ว่าห่างตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม มันเป็นเลขกลับกัน
เลขกลับกัน
อืม
บ่แม่นสิโอ้ยคิดมากจังว่าอะไรบ่แม่นเด้อพี่น้อง
อ่า
อันนี้
อืม
มันความจริง
ครับ
อืม
อืม
จำได้สำนึง กุมารน้อยของข่อยกล้าเขารัศมีพ่อใหญ่เซ่อัน พ่อใหญ่จันทร์บ่เนาะ
อืม
อื
เออ
ม
อืม
เพิ่น เป็นเทพใหญ่กว่าเนาะ
ครับ
อืม โอ้
ธรรมดาแล้ววะเด็กน้อยมันขี้ดื้อเนาะ
ผู้หนึ่งให้ ผู้หนึ่งให้เจ็ดแปดผู้หนึ่งให้แปดเจ็ด
ครับ อืม อืมครับ
อ่าผู้ใดสิเข้าตรงๆนั่นสิบ่พ่อ
เออ
อืม
อืม
อันนี้เว่านั่น
โอ้
บ่ได้บอกบนบอกล่างเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
ในความฝันเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ที่แน่ๆนะมันมันตรงกับเลข อ่าวัด
อ่า
กุฎแฮพี่น้อง
อ่าที่เพิ่นที่เพิ่นให้อ่า
โอ้ครับผม อืม
ประมูลล่างมา
แม่นซองหาหมื่นนะพี่น้อง
ครับ
อ่า ตรงกันแปดเจ็ด อืม
นี่โทร บอกกับเพิ่น